เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชนเอกอาสว WinRockeR Channel อีกแล้วนะครับผมคุณผู้ชมในวันนี้นะครับผมจะทุกคนมารับของฟรีนะครับผมเป็นทรงผมเบคอนแบบอัปเกรดนะครับผมนี่เลยคุณผู้ชมของฟรีอันใหม่นะครับผมเป็นแบบเป็นผมแบบเหมือนเบคอนเลยแต่ว่าอันใหญ่ฟูๆหน่อยนะครับผม Ultra Beautiful Dreadlock นะครับผมคุณผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับผมขอนะครับผมคนละ1ไลค์1แชร์1 sub เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยเอาไว้พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยดึกแล้วนะครับผมคุณผู้ชมกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับแล้วก็ map ที่ผมจะให้เข้าไปเลยนะครับผมนี่เลยครับผมคุณผู้ชมลิงก์ map อยู่ใต้ description ข้างล่างนี้นะครับผมคุณผู้ชมถ้าพร้อมกันแล้วกด play ไปเลยครับเข้ามาใน map กันแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับสิ่งที่คุณจะต้องทำเลยคือคุณจะต้องเดินเข้ามาตรงนี้เอ้ยมันพาเข้ามาอยู่แล้วนี่หว่าอ๋อเราต้องเดินเข้ามาในวงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าเราจะต้องจอยอันนั้นนะครับผมคุณผู้ชมระหว่างนี้ครับเรารอตรงนี้นะครับผม waiting for player นะครับผมรอคนอื่นเข้ามาด้วยนะครับผมอันนี้ใครวะเนี่ยโอ้โอเคคุณผู้ชมเราเข้ามาแล้วนะครับผมผู้เล่นไม่เพียงพอคุณผู้ชมเราจะต้องเข้าจนกว่าจะมีผู้เล่นเพียงพอนะครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะรอเวลานะเป้าหมายของเรานะครับผมคุณผู้ชมก็คือเราจะต้องได้นี่นะครับผมอยู่ในแท่นบนนี้นะครับผมถึงเราจะได้เบสนะครับผมคุณผู้ชมถึงจะได้ทรงผมเมื่อกี้นะอ่าฮะโอเคคุณผู้ชมหลังจากเราเข้าตรงนั้นได้แล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับเราจะต้องเดินมาตรงแบบตรงบูธแบบนี้นะครับผมเพื่อเป็นการแต่งตัวนะคุณผู้ชมเราแต่งตัวยังไงก็ได้ให้มันเฟี้ยวที่สุดนะครับผมเพื่อที่จะแบบว่าเราจะต้องให้คนอื่นเขาโหวตเรานะครับผมแล้วก็กดโอ้ยกด try on ได้ป่าวะเนี่ยกด try on ได้คุณผู้ชมกด try on นะครับผมแล้วกด try on ไปแล้วเราก็กดกลับนะครับแล้วก็แต่งตัวยังไงก็ได้ให้มันเฟี้ยวอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะ ทำให้มันเป็นอวตารที่ดูสวยที่สุดเลยนะครับผมแบบว่าแต่งแบบรวดเร็วเลยจากแบบว่าคนแต่งแบบมือฉมังอ่ะคุณผู้ชมแต่งคนแต่งตัวแบบมือฉมังอ่ะเราแต่งยังไงก็ได้ให้มันแบบออกมาเฟี้ยวเฉยๆนะครับผมตามใจของเราเลยนะนี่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 เลยนี่เลยเฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดผมบอกเลยเฟี้ยวจัดในชุดเนี้ยแค่นี้พอเนี่ยแค่นี้พอเนี่ยแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วเนี่ยพร้อมเลยพร้อมเลยเดี๋ยวเราจะได้อันนี้นะครับผมแล้วก็อาจจะได้นู้นด้วยคนนี้ผมไม่แน่ใจต้องทำไงครับโอเคอันนี้ก็ได้เอามาปั่นๆดีครับเอามาปั่นๆดีโอเคโอเคโอเคระหว่างนี้นะครับผมหลังจากเรามั่นใจแล้วว่าเราแต่งตัวเสร็จนะครับว่าเหมือนใส่แพมเพิร์สเลยว่ะถ้าเรามั่นใจแล้วนะครับผมเราก็รอเวลาตรงนี้หมดนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปแสดงโชว์เวลาครบแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมจะเป็นเวลาแห่งการ voting นะครับผมก็จะมาเดินอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าของคุณผู้ชมคนอื่นเดินเนี่ยคุณผู้ชมก็นี่ต้องแสดงความสามารถนะครับผมให้คนอื่นเขาโหวตเราให้ได้นะครับผมคุณผู้ชม ให้คนอื่นเขาโหวตเราให้ได้นี่นี่นี่เป็นไงนี่แพนกวินนี่เฮ้ยปลาโลมานี่ปลาโลมานี่โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วนี่โหวตผมด้วยนะแล้วก็จะเป็นของคนอื่นนะครับผมที่เขาจะต้องมาเดินเหมือนกันนะครับผมแล้วก็แค่โหวตเขานะครับผมคุณผู้ชมโอ้คนนี้แต่งตัวโคตรน้อยเลยผมจะโหวตให้เป็นอันนี้แล้วกันนะโหวตอันนี้ให้กันเลยยิ้ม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 ให้พอนะครับผมระหว่างนี้ครับคุณผู้ชมเรารอทุกคนนะครับผมที่แข่งขันกับเรานะครับเดินตรงนี้ให้เสร็จนะครับผมคุณผู้ชมครับผมตอนนี้เราโหวตกันครบหมดแล้วนะครับผมเอ้าผมได้ที่1ว่ะคุณผู้ชมนี่ไงเรา unlock achievement แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่1ที่2ที่3นะครับผมมันจะได้เหมือนกันเลยนี่คนโหวตผมเยอะสุดเลยคุณผู้ชมเป็นไงล่ะแล้วผมได้ที่1อะครับผมแล้วก็กากบาทไปได้เลยนะครับผมเท่านี้เราก็เสร็จแล้วครับผมคุณผู้ชมของฟรีได้แล้วเดี๋ยวเรานะครับผมคุณผู้ชมครับลองมาเช็คกันหน่อยนะครับผมว่าตอนนี้ของเข้าไปที่เรียบร้อยหรือยังนะครับผมมาดูกันมาดูกันมาดูกันนี่เลยคุณผู้ชม Ultra Beautiful Dreadlock นะครับผมเข้าแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับผมเด็กเบคอนแบบนี้นะคุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันไหมครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมรักทุกคนมากๆ see you วันนี้มีไลฟ์สดนะครับผมวันพฤหัสแบบนี้นะครับผมไลฟ์สดตอน1 ทุ่มนะอย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยครับผมใครไปโรงเรียนสู้ๆนะเจอกันครับ จุ๊บมั่ว